ค่ะอาจารย์ดร.สุรีพรหอมวิเศษวงศาค่ะ เป็นนักวิจัยในโครงการชุมชนนวัตกรรมผักเคลนะคะ ที่ยืนข้างๆก็คือคุณสมคิดน่วมสิริหรือพี่แจ๊ดนะคะ ซึ่งเป็นในสถานีและก็นวัตกรของเรานะคะ ในส่วนของผักเคลนะคะพี่แจ๊ดเนี่ยนะคะก็เป็น ในสถานีนวัตกรที่ดูแลเกี่ยวข้องกับการให้ความรู้หรือองค์ความรู้เกี่ยวกับตัวผักเคลนะคะในวิสาหกิจชุมชนบ้านสีเขียวบางด้วนก็ได้มีการทำปลูกผักเคลอยู่แล้วนะคะ ส่วนของอาจารย์เนี่ยก็เข้ามาพัฒนาในเรื่องของการทำให้ได้ GAP เนาะ GAP จริงๆพี่แจ๊ดได้อยู่แล้ว แต่ตอนที่อาจารย์มาคือต่ออายุนะคะ แล้วก็นำมาในเรื่องของการแปรรูปนะคะ แปรรูปอะไรได้บ้างก็คือแปรรูปจากน้ำเคลสกัดเย็นนะคะ ซึ่งพี่แจ๊ดทำอยู่แล้ว แล้วก็อาจารย์พัฒนาในเรื่องของตัวแพคเกจจิ้งแล้วตอนนี้เราพัฒนาให้ได้อย.คือผ่านการพาสเจอร์ไรซ์แล้วด้วยนะคะ ก็จากนั้นก็คือส่วนของกากเคลที่ได้จากน้ำเคลนะคะ ก็เอามาทำเป็นเคลปังกรอบนะคะ ขนมปังเคลปังกรอบนะคะ แล้วก็เอามาทำเป็นเคลจีบกรอบด้วยนะคะ แล้วก็จากนั้นก็ได้มีการพัฒนาทำเป็นเคลผงนะคะ เคลผงซึ่งทานได้ง่ายนะคะ แล้วก็นำมาพัฒนาเป็นเคลแผ่นกรอบนะคะ คล้ายๆกับสาหร่ายกรอบนะคะ แล้วก็เราเห็นความสำคัญของตัวเคลในการเพิ่มมูลค่า เราก็มีการใช้นวัตกรรมแป้งทางเลือกก็คือแป้งกล้วยผสมกับใน อาหารที่เราได้แปรรูปนะคะ ก็จะทำให้เคลมีมูลค่าที่สูงขึ้นด้วยค่ะ
กินเคลแล้วมันดีไหมอะเคล
กินเคลมีประโยชน์มากค่ะ มีวิตามินและมีวิตามิน A โดยเฉพาะวิตามิน A เนี่ยเขามีสารสำคัญก็คือพวกลูทีนเซแซนทินสูงด้วยที่เกี่ยวข้องกับการบำรุงสายตา มีงานวิจัยว่ามันช่วยชะลอความเสื่อมของกระจกตาในผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็มีสารที่ต้านอนุมูลอิสระสูงด้วย ต้านการอักเสบด้วย ซึ่งการอักเสบเนี่ยในเซลล์ต่างๆ มันมีผลในเรื่องของพวกโรค NCD ต่างๆ ตามมานะคะ ซึ่งมีประโยชน์มากๆ ในเรื่องของไฟเบอร์ด้วยการขับถ่ายสุขภาพแข็งแรงค่ะ
โอเคดีเลยค่ะ